สวัสดีค่ะ พี่หมูวัฒนาค่ะ พี่หมูเป็นนักธุรกิจเครือข่ายนะคะ ปกติทำออฟไลน์ค่ะ แต่ว่าเข้ามาทำออนไลน์ 2 ปีแล้วค่ะ 2 ปีที่แล้วเนี่ยพี่หมูทำออนไลน์โดยเอาสินค้าเข้ามาในออนไลน์นะคะ เราประสบความสำเร็จตรงนั้น วันนี้เนี่ยนะคะ ปีนี้พี่หมูเข้ามาในธุรกิจออนไลน์ในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ก็คือในรูปแบบของการตั้งใจที่จะเอาสิ่งที่เรามีประสบการณ์ที่เราทำมาค่ะ แล้วประสบความสำเร็จมาแบ่งปันให้น้องๆที่เข้ามาในออนไลน์ค่ะ พี่หมูได้เจอคอร์สคอร์สหนึ่งเป็นคอร์สที่พี่หมูประทับใจมาก ก็คือคอร์ส The Trainer 7 การปั้นตัวเองเป็นครูโค้ชออนไลน์กับโอป้าอีสานนะคะ เป็นโค้ชโอป้าอีสานนะคะ คอร์สนี้เนี่ยทำให้เรารู้ทิศทางของการเป็นโค้ชที่ชัดเจนค่ะทำให้เรารู้ว่าถ้าเราจะเป็นครูโค้ชออนไลน์เนี่ยเราจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เราจะต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องอะไรบ้าง เรื่องเทคนิคต่างๆ แบบไหนอย่างไรค่ะ จนถึงเราเรียนรู้กลยุทธ์ทางการตลาดค่ะ การวางแผนการทำคอร์สของเรา เรื่องราวต่างๆ มากมายใน The Trainer 7 สอนให้พี่หมูรู้ว่าถ้าเราจะเข้ามาในออนไลน์เนี่ยด้วยการเป็นครูโค้ชเนี่ยมันก็อาจจะไม่ง่ายและไม่ยากจนเกินไปค่ะ แต่ด้วยความที่โค้ชตั้งใจกับเรามาก เราถึงมาถึงวันนี้ได้ค่ะ จนถึงตอนนี้เวลาพี่หมูจะทำคอร์สออนไลน์จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เรากลับพบว่าเรายังคิดไม่ออกว่าเราจะเริ่มจากตรงไหน หรือเรายังไม่เข้าใจกลยุทธ์ที่ชัดเจนมากพอในการที่จะเป็นครูโค้ชมืออาชีพค่ะ พี่หมูมาเจอคอร์สนี้ของโค้ชโอป้าอีสานเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือคอร์ส The Trainer Business ค่ะ ตอนนี้มันมีคำว่า Business เข้ามานะคะ หมายถึงว่าถ้าเราจะเป็นครูโค้ชออนไลน์ที่สร้างเงินล้านได้เนี่ย เราจำเป็นต้องรู้อะไรเพิ่ม ซึ่งบอกเลยค่ะว่าคอร์สนี้พี่หมูประทับใจมากๆ มันคือสุดยอดจริงๆค่ะ ถ้าเราจะเดินในเส้นทางนี้ จะบอกว่าถ้ากลยุทธ์การตลาดในปีนี้ปีหน้า เราจะต้องใช้อะไรในการเป็นครูโค้ช ถ้าเราจะเป็นครูโค้ชออนไลน์เนี่ย มันมีระดับไหนบ้างในการที่เราจะยืนอยู่ได้ เราจะไม่เป็นครูโค้ชออนไลน์ตามกระแสอย่างเดียว แต่เราจะมีระดับของการพัฒนา ซึ่งระดับของการพัฒนาค่ะ โค้ชสอนละเอียดมาก แล้วก็บอกให้เราเยอะมากๆค่ะ เป็นเทคนิคต่างๆ ที่ไม่มีเม้นกันเลยค่ะ ไม่มีเม้มไว้นะคะ คือบอกจริงๆ บอกเยอะมากๆค่ะ โค้ชเป็นพี่เลี้ยงให้เราทุกวันในการเรียนนะคะ มีการฝึกค่ะ มีการปฏิบัติจริงค่ะ มีการประเมินด้วยค่ะ แล้วก็มันเป็นการเรียนที่แบบว่าสุดยอดค่ะ ตอบโจทย์พี่มากๆเลยนะคะ เทคนิคต่างๆ ในการที่จะเป็นครูโค้ชกลยุทธ์ทางการตลาด การทำคอนเทนต์ การพูดเปิดหรือการปิด ซึ่งบอกว่าเนื้อหาสาระเต็มๆ แน่นๆ เน้นๆ ค่ะ พี่ประทับใจคอร์สนี้มากๆค่ะ The Trainer Business ถ้าใครมาทางเส้นทางที่อยากจะเป็นครูโค้ชออนไลน์นะคะ พี่หมูบอกเลยค่ะว่าคอร์สนี้คุ้มเกินราคาค่ะ ต้องพูดคำนี้นะคะว่าคุ้มเกินราคาค่ะ แล้วก็เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าโค้ชโอป้าเนี่ยเขาตั้งใจที่จะถ่ายทอด ตั้งใจที่จะมอบสิ่งดีๆ ทุกสิ่งที่เขามีให้กับลูกศิษย์อยู่แล้วค่ะ แล้วคอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สที่ถ้าใครได้เรียน ถือว่ามันเป็นสิ่งสุดยอดในการที่จะต่อยอดในเรื่องราวของการเป็นครูโค้ชของคุณค่ะนะคะแล้วถ้าสมมุติว่าใครพลาดโอกาสนี้ พี่มองเลยค่ะว่าในเส้นทางของครูโค้ชคุณก็เป็นได้ไม่ใช่เป็นไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณอยากเป็นได้แบบสุดยอดแบบดีที่สุดแบบเลิศค่ะ เพราะว่าโค้ชสอนให้เราหมดเลยค่ะว่าเราจะคิดคอร์สเนี่ยแบบไหน คอร์สของเราเนี่ยควรจะวาง step 1 step 2 step 3 step 4เนี่ยแบบไหน ระหว่าง step 1 step 2 step 3 step 4เนี่ยเราจะมีวิธีคิดนะคะมีวิธีคิด มีวิธีสร้างแบบไหนอย่างไรเห็นไหมคะ แค่พี่หมูพูดแค่นี้มันน่าสนใจแล้วนะ พี่หมูบอกได้เลยค่ะว่ามันไม่น่าพลาดจริงๆค่ะ อยาก cheer up ให้น้องๆทุกคนหรือเพื่อนๆทุกคน หรือพี่ๆทุกคนนะคะ ถ้าอยากจะเป็นครูโค้ชออนไลน์ มาเลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่อยากได้เส้นทางครูโค้ชออนไลน์ ถามว่าคอร์สนี้ได้ไหมได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถปรับกับธุรกิจของเราได้ในการทำเครือข่าย สมมุติเรามีแบรนด์เราเป็นเครือข่ายนะ พี่หมูก็ยังมองค่ะในฐานะที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกันเนี่ย มันก็ใช้ประโยชน์กับเราได้ มันได้ประโยชน์กับเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครถ้าอยากมาเส้นทางนี้ คอร์สนี้พี่หมูเชียร์ค่ะ